แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่ใคร ที่เทรดหุ้นจีนนะครับต้องติดตามเลยนะครับเพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยตอนช่วงกลางเดือนเนี่ยก็ ทาง จีนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาก็ออกมาแถลงทีนึงแต่ไม่ได้ให้ตัวเลขชัดเจนเท่าไหร่สำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลังนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นรอบที่น่าจะเห็นตัวเลขแล้วเพราะว่าเราจะรู้ว่าสรุปแล้วจีนเนี่ยจะออกตัวของ
อืม
Special Bond มากระตุ้นเศรษฐกิจกี่ล้านล้านหยวนกันแน่นะครับก็จับตาการประชุมวันที่
อืม
4-8 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งผมว่า ตลาดหุ้นจีนช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มนิ่งๆแล้วคงจะรอตรงนี้แหละนะครับรวมถึงหุ้นไทยเนี่ยก็มีความผูกเกี่ยวโยงกันเหมือนกันนะครับ
อืม
หุ้นที่เป็นธีมอย่าง China Play เนี่ยก็หลายๆตัวก็ น่าจะถ้าเกิดใครอยากจะดักเนี่ยก็คงต้องดักช่วงนี้นะครับแล้วไปลุ้นอีกทีนึงอาจจะเบสไปเลยว่าเดี๋ยวเขาน่าจะกระตุ้นเยอะหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นภาพทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในกลุ่ม
อืม
Real Sector นะครับที่มียอดขายในจีนเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นี่มาหมดเลยนะครับ Delta Hana KCE นะครับSCGP
อืม
ก็เป็น China Play ด้วยนะครับที่ตลาดชอบมองแล้วก็เทรดตามนะครับอย่าง GC ด้วยนะครับตาม Sentiment มี RBF Tasco CPF SCC นะครับ IVL พวกนี้ก็ดูตามภาพได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่ม Service เนี่ยก็ตามด้านขวาเนี่ยก็จะมี AU ก็เป็นลูกค้าจีนเยอะหน่อยนะครับ
อืม
AAV ก็มีสายการบินdirect flight กับจีนก็เยอะนะครับ มี AOT นะครับ Erawan EKH Centel AWC Mint พวกนี้ผมว่าก็น่า trading ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะติดตามข่าวนี้ก็อาจจะซื้อดักก็ได้หรือว่า รอใกล้ๆกว่านี้ค่อยดูก็ได้เพราะว่าก็สัปดาห์หน้านะกว่าจะวันที่4ถึงวันที่8นะครับ
อืม ช่วงนี้ตลาดอาจจะ sideway หน่อยแต่ว่าก็ต้องเตือนนิดนึงก่อนเหมือนกันว่า2ครั้งที่แล้วที่จีนก็ประกาศที่จะ แถลงอะไรแบบเนี้ย ก็ออกมาไม่ค่อย
ผิดหวัง
ไม่ได้เข้าเป้าเท่าไหร่ก็คือยังไม่ยอมบอกตัวเลขแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีตัวเลขจีนอะไรออกมาให้เห็นพอสมควรแล้วว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีนะก็เชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการเก็งตลาดละกันก็มีโอกาสที่จะดีได้เพราะว่าเราก็พึ่งจีนเยอะนะต้องยอมรับแล้วก็ช่วงนี้นี่ท่องเที่ยว High Season ก็จริงแต่ก็ดูเงียบกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับก็ถ้ามีตรงนี้มากระตุ้นเนี่ยปลายปีก็อาจจะทำให้โดยเฉพาะท่องเที่ยวเนี่ยดีกลับขึ้นมาได้อย่างที่คาดการณ์ก็ได้นะครับ ก็เป็นหุ้นที่แนะนำกันนะครับ